สองกิโล
อืมสนุกเลยสองกิโล
เดินไหวหรือเปล่า
เออรวมเด็ก
เดินไปเดินกลับเป็นสี่กิโล
ก็เดินมาทำไมเนี่ยมีแค่นี้
ก็ดูธรรมชาติไง
ป่านี่เห็นไหมป่าชายเลนนี่เขาเรียกป่าโคงเคง
หามาหามาตัดตอไม้ก่อน
ก็ไม่ร้อน
ตก
ก็ไม่ร้อน
กลิ่นจะกลิ่นนะมันเหม็นนะ
กลิ่นคลุ้งเลยเนาะ
อือหือกลิ่นเหม็น
ชื้นชื้นนะ นี่ไงครับเพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ไม้เนี่ยตัวนี้
เพื่ออะไร
เพาะพันธุ์ไอ้นี่ไง ไม้ ไว้เสียบปลูก
ฮะเราจะอ๋อสักกล่องวะ
ถ่ายรูปกับยายไหม
ไปดูเร็ว
หนึ่ง
ยายขึ้นเนี่ยยาย ๆยายขึ้นมาคือว่าเคยได้ไป
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
มาแม่เจียว
หนึ่ง
มันเป็นแบบไหน
น้ำทำไมเยอะจัง
ป่าชายเลน
จะถึงที่พักยัง
ยังเลยหรอก
จะเดิน
เดินยังไม่ถึงร้อยเมตรเลย
เขายังไม่ให้เข้าด้วยซ้ำ บ้านพักเยอะ
<laughs> มาดูปลาชายเลนชายเลน ยังไม่เจอปลาตีนเลยปลาตีน
สุดแขนสุด สุดแขนพอดี ขาตั้งกล้องอยู่ในรถมาม่าไง ขาจับ ใช้มือจับแทน
เป็นไงล่ะทีนี้ ลำบากลำบนเลย
เสียงนก
ถ้าต้นไหนที่มันตายเขาคงเอาออกเหมือนกันเนาะ
เขาก็ตัดแต่ง นี่รอยรอยเขาเอาเลื่อยตัดนะ
อ่า เป็นจังไดซุ่มนั่นคือมาสะคอย คือมาทำไมช้าจัง
ต้อง
ป่าออน
ไหนมันมีปลาอะไรนะ
เจอลูกเหมือนจะมีปลาตีนด้วยนะไอ้ไอ้
ออส เมื่อกี้เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆว่าย
ที่
หนึ่งสอง
เข้าไปใต้สะพานนะ
อ่า
หนึ่งสอง
นี่นี่นี่ วิ่งอยู่นี่
เดี๋ยวเอากระเป๋าเอาไว้ข้างหลังนะ ใช่
หนึ่งสองสาม
ปลาตัวเล็กๆเองเนาะ โกงกางใบใหญ่
โอ้ยวัตีโดน เดี๋ยวเบอร์ไป
เมษากับแบมถามว่ามาเดินแบบเหรอ เมษากับแบมบอกว่ามาเดินแบบ
ถ้าต้นไม้สูงมันไม่ร้อนแล้วไง ต้นไม้มันบังไว้หมดแล้ว
เอาที่ไหนไป
สแมขาว
โอ้ยป๊าป๊าทะเล
หืม
ทะเล
ป้าเจอปู
ก็มีชีวิต เจอปู
ปูอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
นะ
กระโดดลงไปจับดีบิ๊กกระโดดลงไปจับเลย
ขึ้นไม่ได้นะ
<laughs>
ไม่ช่วยขึ้นมานะ
ครึ่งครึ่งขาเลยนะ
ทะเล ทะเล
ไปนั้นแหละ
ลึกจังไปดูทะเล
<laughs> หลบให้เขาถ่ายรูปก่อน เป็นตะปุ่มตะป่ำ
อือฮะ ตัวอะไรอะป๊าป๊าปุ่มตัว
นี่ไง <laughs> เป็นข้อเป็นปล้อง
โอ้ปลาแบบนี้อุ้ย แบบนี้
น้ำไหล
อาดูปลาเกรติ้ง
นะ นี่ไงปู
อืมจับเลยปะลงไปจับเลย นั่นไงทางลง
นี่นี่นะ น่ารักปูปูกล้ามใหญ่เนี่ย กล้ามขวาใหญ่นะ บอกยายน้อยมาดู
โอ้โหเล่นกล้ามแต่ข้างเดียว
<laughs>
ปูเล่นกล้ามแต่ข้างเดียว
ปู
ข้างขวาอย่างใหญ่เล่นข้ามแต่ข้างเดียว
ปูกล้ามใหญ่
แต่ระวังทรายดูดด้วยใช่ไหมป๊า
ก็จมเลยแหละ
ทรายดูดโคตรอันตรายเลยนะตรงนี้
อืม
น้ำน้อยก็แสดงว่าทรายมันดูดน้ำลงไป
ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นเนินฝั่งโน้น
นู่นน้ำลึกอยู่ตรงนู้นน่ะนะไกลจัด
ก็ซัดเข้าฝั่งไง
นี่ไงปลาตีน ปลาเจอปลาตีน
อืม
อืม ที่กำลังขุดคุดนั่นนั่นเดินเดินอยู่น่ะ
ถึงอากง
ขุดกระเพื่อง
อุ้ยนี่ตัวใหญ่
ปลาตีน
ไหน
ปูอะไรวะก้ามใหญ่แค่ข้างเดียว
น่ะเห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะเขารู้แล้ว
ปูเยอะเลยด้วยอุ้ยพางตัวเนียนหน่อยตัวนั้นอืม
น่ะ
ไปบิ๊กจะพาลงไปจับหอย
นั่นน่ะ ดูมี
ปลาชายเลน
ทำไมปูที่นี่กล้ามใหญ่แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวยายดู
ของบนอยู่นั่นเอาหลอดให้
นะระวัง
เทสวน
ปลา แล้วก็เอาหลอดให้บอส
เทน้ำให้บอสหน่อยได้ไหมยาย
โบ
ยาย ลงไปได้ไหม
ไปสิล่ะไปอยู่ในนั้นเลย
ยายเทน้ำให้หน่อยเทน้ำใส่
เอาให้ปลากินด้วยนะ
นั่นแหละมันก็จะซึม
เท
ปะ
ไป
ลงไปเก็บได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ลงมาเก็บไหมนะ
โอ้ยเย็ดเคแม่งจะลงจริงว่ะ
แบม พี่ลงไปเก็บปูกันนะ ไปโดดลงนะ
โดดลงนี่ครึ่งขาน่ะ
มาจากถุงมันจะตกลงไปเดี๋ยวมันจับ
กามสีม่วงก็มีเหรอ
ข้างบน
ไป
แล้วคนสร้างบันไดเขาไม่ปวดขาบ้างเลยเหรอสองพันห้าห้าร้อยขั้นเอง บางคนน่าจะสลับเวรกันมั้ง
อ้าวป้าป้าไปต่อ
ไปต่อ ไปกันต่อ อย่าอย่าจิตอย่าเพิ่งนั่งแช่ยาย
<laughs>
ยายเสียดายเหนื่อยไปหน่อย
น้ำยังไงลูก
น้ำหมดแล้ว
น้ำที่เอิร์ธเอาไหม
ปุจุ้ย เขาเรียกปูเล็กกัน
เราผิว
วันนอกเขาก็เรียกกันปู ปุจุ้ยปุจุ้ยกันเลย ก็เป็น บ้านนอกพอแล้ว น่าจะบ้านนอกพอแล้ว
นี่ทางออกเขาก็มีป้ายบอกชัดเจนอยู่นะ
ทางออกอยู่กี่เมตรอะคะ
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรโอ้เดินไปอุบลได้เลยนะปะ อุบลก็อยู่ห้าร้อยเมตร
<laughs> ไม่ใช่ห้าร้อยกิโล
ห้าร้อยกิโลนั่นนั่นเป็นเมตรคอดำเมตรคอดำ
นี่นี่ดูปลาเนี่ย
โอ้ยอย่างสวยเลย
เฮ้ยบอสจับ
ปลาหลดปลาหลด
น้ำมันจะลึกขนาดไหนนี่
ก็ไม่ได้ลึกมาก
น้ำมันยังไม่ขึ้นมันไม่ลึกหรอก
มันไม่ลึกมากหรอกน้องปลา
ตัวอะไรอ่ะทำไมมันเป็นตัวเส้นๆมันก็ว่า
มันเป็นตัวคอดำบิ๊ก
ทางออกทำไม่สวยเลย
โอ้ยเสียงกระดูกแล้ว
อันนี้ไงหินกระทบกัน
โดดน้ำโดดน้ำ
โดนรับรองคันแน่นอนน้ำมาจากไหนไม่รู้
<laughs> มันแช่นี่ไง แช่รากไม้
อืมคน แล้วเราก็ไปที่พักเราเลยใช่ไหมป๊า
น่าจะ
ถามยายน้อยก่อน ยายน้อยถ้ารอนี่เสร็จก็ไปที่พักเลยใช่ไหม เราไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำต่อ
<laughs>
นี่เชิญว่าไปกินส้มตำนะ
โอ้โห
กินข้าวก่อนไง
เอาแล้วจะทิ้งลูกแล้วกันปะ
ทิ้งเลยแหละหาใหม่อย่างเดียวลูก
รอด้วย มันยากไง
<laughs>
เริ่มเหนื่อยละ เริ่มลดแรงเดินเร็วเดินเร็ว
เดินมาโลครึ่งแล้วไง เหลืออีกครึ่งกิโล
สมุนไพร
ไม่มีที่นั่ง
สวนสมุนไพรป่าชายเลน
ไม่มีที่นั่งพักเหรอ
เสียงอะไร เสียงจักจั่นนั่นน่ะ
ใช่เลย
ฟังเสียงจักจั่นเลย โอ้อันนี้ต้องก้มหรือเปล่าเนี่ย
ชิบหายแล้ว ข้ามไปก็ตกแน่เลย
นี่
ตากล้องหาเรื่องแล้วตากล้อง
จะไปยังไงล่ะทีนี้ โดนต้นไม้บังไปแล้ว เร็ว ต้นไม้บัง
ไปไงทีนี้อ้าวอ้าวไหนใครจะแก้ปัญหายังไง
นี่มีบันไดให้เหยียบอยู่ อุ้ยทางนั้นคนแก่ไม่ไหวหรอก
โอ้ย ใครแก่ล่ะยายไม่แก่นะ
มดไงมด
ระวังนะ นี่ไงแวบเราก็มาทางนี้ โดดไหม
โดดเดี๋ยวกลัวหัก
ไม่ไปโหลดไม่เป็นไรเลย โหลดไม่เป็นไรเลย
แนะนำ
เสียงจักรจันทร์
จ้า มาเลยมาเลย ถูกใจไหม
มาทางนี้หอยเลย เบิ้ลรถก่อน
โอ้ยให้ขี่หลังให้
โอ้ยผมน่าจะกระดูกขาหักไป กระดูกขานี่อย่าคิดเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวลงคลองดีกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวข้างต้นไม้เนี่ยพอเรารับ เหมือนกันนะเพราะว่าไม่เหนื่อย ไปไหนกันยากแล้วอ่ะ
สมบัติ
น้องน่ารัก
น่ารักเออ
ไม่เรายังไม่ถึงนั่น เจอเธอเธอ
ผ้ามัดย้อมไง ไป
เสื้อเชิ้ตอยู่ตรงไหนครับ
ก็จะมีเชิ้ตฮาวายกับเสื้อจัน
อุ้ยชุดฮาวายเอา
เข้าไปดูได้หนูชอบเปล่า
จะมีไซส์เด็กไหม
ใส่เด็กมีปะเสื้อจันทร์
เนี่ยตรงไซส์เล็กสุดครับเนี่ย
อ่า
อืม
ถ้าเป็นเสื้อยืดล่ะเสื้อจันทบุรีล่ะ
เนี่ยไซส์เนี่ยแถวหน้าตัวเนี้ยเหลือตัวเดียวครับเนี่ย
อ่ามีแต่ไซส์ใหญ่ใช่ไหม
อืม
ใส่ได้ปะล่ะ
ลองดู
ลองดูก่อนก็ได้
ลอง
เด็กผู้ชายตัวไว
<laughs> เผื่ออนาคตใช่ไหม
เผื่อส่วนมากเขาซื้อก็เผื่อกันทั้งนั้นเลย
เกือบสะดุดหิน ปะ เดินเหนื่อยเลย
ตัวนี้สวยอยู่นะ ดูก่อน
ก็ได้อยู่
ได้ เนี่ยน้องก็ใส่เชิ้ตเป็นไซส์นี้
อ่า
เหนื่อย แทบจะบ้าเลยปะ
ของบิ๊กไบค์ล่ะเล็กกว่านี้มีปะ
ไม่มีครับ
ของจันทร์
อ่า
หรือว่าตัวเท่ากันก็ไม่มีเหรอ
หมดครับมันจะเหลือเบอร์ใหญ่กว่า
อ๋อ
เบอร์เล็กหมดเหรอคะ
เดี๋ยว
ครับผม
อันนี้ตัวหนึ่ง ของบอสเอาตัวหนึ่งบิ๊กไบค์เอาตัวหนึ่งบิ๊กไบค์เสื้อเชิ้ตก็ได้งั้นอ่ะ
เรียบร้อย
เนี่ย
อ่ะโอเคนะ
เนี่ยลายนี่เลยเนี่ยลายใหม่
เอาตัวเล็กอ่ะ
เนี่ยครับ
อ่า
นี่นะ
ครับ เท่าไหร่อ่ะพ่อค้า
รวมเป็นสามร้อยห้าสิบบาทครับ
สามร้อยได้ไหม
<laughs> พี่ขอ
ตังหมดตังหมด
ตังค์หมดแล้วเนี่ย
ได้สามร้อยห้าสิบอ่ะพี่ลดเสื้อจันไปแล้ว
เดือน ไอ้นี่นะไอ้สแกนจ่าย
อันนี้เป็นผ้าไหมอิตาลีสแกนได้ครับ
ปะลงทุนจ่ายเงิน มาไม่อยู่เรียบร้อยเลย
ไม่พากันเอาเสื้อผ้ามาไง
อ๋อ อันนี้เป็นผ้าไหมอิตาลีเสื้อเชิ้ตอ่ะ
ครับ
อ่า ให้ราคาทุกไซส์
ปาสแกนก่อน
โอ้ คิว อาร์ code แบบไม้ทำยาก
สั่งทำไง
ลอง
คิว อาร์ code
อยากมาให้ดูแจ็คเก็ตต่อ
โพละ
อืม
ปาหมดตังค์ละ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ไหนเสื้อเอาเสื้อยัง
นี่
อืม
ว่าดำนี่กลม
มีรองเท้าเท่ๆ
ไหนล่ะยายน้อยไปไหนอะ
นั่งกัน
อุ้ย
ระวังรถ
พ่อ
M ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ งั้นก็เอา M
ละตัวนี้
อันนี้บอสใช้อะไรได้
นี่ก็เอ็ม
เอานะ
อันนี้ S อันนี้เป็นของไซส์โรงเรียนไง
S
ใจโรงเรียนมัน
แต่อันนี้ไม่น่าจะเท่ากันกับอันนี้นะมองแล้วอะ
เท่าปะ อ่ะ
ดูจะเท่าอยู่ดูจะ
เท่ากันปะ
น่า
เท่า
เท่าอยู่
จะเท่า
อยู่เท่าอยู่
เท่าแต่จะให้อีกคนนึงไง
โอ้อีกคนเหรอ
ใช่ ไซส์เล็ก
ไม่มีเลยอ่ะเล็กเอ้ย
<laughs>
เออที่นี่เขาหมดแต่ตัวเล็กนะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาก่อน
เนี่ย
ให้พี่เข้าหาก่อน
ถังเก็บน้ำแข็งถังเก็บเสื้อเฉยเลย
ฮะ
ถังเก็บน้ำแข็งกลายเป็นประดิษฐ์ถังเก็บเสื้อ
<laughs>
ป้าตัวนี้มันยังอยู่
ไอ้ดำ
ตัวนี้มันยังอยู่ห้องน้ำอยู่เลย บอสเห็นว่าตรงห้องน้ำ
อันนี้ก็ เอ็ม อีก
เออตัวนี้มาได้ไง
นี่
เอานี้เหรอ
บิ๊ก บิ๊กแบนลองใส่ดิ
อันนี้ของใคร
ของบิ๊ก
บิ๊กแบนลองใส่บอสดิ
เสื้อเชิ้ตไม่ใหญ่
ใหญ่เกินไปไหม ฮะ อยากใช้ตังค์
เออแบบไม่มีเงิน
ไปขอขอตังขอตังยายจิตเลยปะลุงมิว
ตัวเท่าไหร่
ตัวละสามร้อยเลยอะ
เอาไหมล่ะลุงซื้อให้ใส่ได้ไหม
เอาป่ะ
เอาลองใส่ก่อน
โอ้แพงเกินหรอกเนี่ยเขาขายอยู่
ร้อยห้าสิบ
ตัวร้อยห้าสิบ
ร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเออสามสามคนก็
สองตัวสามร้อย
สามร้อย
เขาขายอยู่นะตัวละ ตัวละร้อยอยู่มองอันของฝากนะ
น่ะพี่ ตรงนั้นก็มีนะเสื้อจันทบุรีอ่ะ
อืม บอสให้น้องใส่ดิ
ใส่เผื่อโตไง
ใส่เผื่อโตพ่อค้าบอก
ให้น้องลองสวมมันเหลืออยู่ตัวหนึ่งใส่เดียวกันกับบอส
ยายพ่อค้าบอกบอสว่าผู้ชายโตไปเอาเสื้อเอาเสื้อใหญ่นิดนึงไปก่อน
เออ ใส่ใส่เผื่อโต
<laughs> แล้วก็หลอกล่อขายไง
ก็หลอกขายสิเอากลัวเขาไม่ได้ขาย
เออเนี่ยที่บอสบอสรู้เขาพูดปุ๊บบอสก็รู้ในใจแล้วว่า แม่งเอ้ยหัวดีหัวดี
<laughs> ก็หลอกล่อเด็กน้อยขายไง
เสื้อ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 ไซส์เดียวกันกับบอสหมด
อยู่
โอ้แบมโคตรไม่พอดีเลยอ่ะโหแบมโคตรของโคตรไม่พอดี
ตัวใหญ่มันใหญ่เกิน
มัน
เลย
มันใหญ่
มันใหญ่เกินงั้นนะ
มันใหญ่เกินไม่สวย
เท่ากันเท่ากัน
ใหญ่จนจะแบบ
มันใหญ่
มันมันเหลือแต่ไซส์นี้
มันใหญ่เกิน
งั้นแบมไม่เอานะ
มันตัวใหญ่เกิน
มันใหญ่เกิน
ใหญ่ไม่มีอันไหนโคพอพอพอ ยกมือ
ถอดไม่ได้
ありがとう。